สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่หาดสำราญกันนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่หาด เราจะทำภารกิจหาปูกันนะคะ
เรามาที่ไหนกันนะ
แล้วก็
เรามาที่ไหนกันนะคะ
หาดสำราญ
หาดสำราญนี่ แล้วก็เราไปดูที่ปูตรงนี้ก่อน
โอ้
ด้วย
ชาลีฟเอ้ยอย่าอย่าอย่า
นี่วิวพระอาทิตย์ตกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
หาดสำราญ
หาดสำราญ แล้วเราต้องไปดูปูตรงไหนกันคะ
ไป
นู้นครับ
ที่ทะเล ในทะเลนะคะ
ไหนมา มา มาคุยตรงนี้สิ มันไม่ได้ยินเลยนะ
ปูไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันที่ทะเลไปหาปู
หาปูตรงไหนคะ
หาปูที่ทะเล
ที่ทะเล
อ่ามาเดินตรงนี้ลงมา
หรือว่า หรือว่าตรงนี้นี้นะคะเพราะว่าตรงนี้
โอ้ ตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ไม่มีหรือว่าที่หาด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 ทรายใกล้ๆที่
โอ้ เขามีอะไรด้วยนะเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะ เขามีขี่อะไรด้วยนะคะ
ขี่ม้า
ขี่หมา
ขี่ม้า
อ๋อ ขี่ม้า โอเค
ขี่ม้าไหนหรอ
ไปทางไหนกันดีนะ
มามา
มาทางนี้สิ มาทางนี้ลงมา
อุ้ย
ตรงไปเลย
ลมแรงมากเลย
เขาข้ามไปทาง
ลมแรงมากเลย
มารีบมาเร็ว มาทางนี้มา
โกไม่พาน้องเข้าไปก่อน มี่มาดูน้องก่อน
ไม่ไปนู่น
ไปโกเดินมาเลยลูก พระอาทิตย์ตกกำลังสวยเลยค่ะ
เราต้องหาหานั้นก่อนหาแก้ว หาแก้วมา
ไหนน้องมาบอกสิมันมีอะไรบ้างนะ อ๋อช่วยกันเก็บขยะ ไหนปูเขาต้องดูยังไงคะ
ต้องต้องหาต้องต้องเดินหานะคะ
มีปูแล้วเหรอ
เออลงลงลง
เข้าไปในรู เข้าไปในรูแล้วค่ะ
หาต่อ
แล้วก็ขุดดิเพราะว่ามันไม่อยู่ไม่ได้ไกลขอขุดได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ หรือว่าจะไปดูที่พี่เขาทำอะไรกันอยู่คะนู้น
ที่เขาเล่นน้ำ
นู่นไงหาปูก็ยังได้เลยนะ
โอ้ผู้ชายหาว่าเมื่อวานที่ทำเดี๋ยวผมหาปูก่อน
ปูมันไม่ค่อยมีนะคะ
ขอไม้หน่อยเมื่อเมื่อเมื่อกี้ปูลงรู
เมื่อกี้ปูลงรูนี้
ไม่ใช่รูนี้ หาเรียก
ไหนลองดูที่มีไหม
มันน่า มันน่าจะไม่มีนะคะเพราะว่ามันอยู่ในลึก
เออน้องชอบทะเลกับกับน้ำตกน้องชอบอันไหนมากกว่าคะ
ชอบน้ำตก
สอง สอง
ทั้งสองเลย
สองเลยเหรอ
ค่ะ เฮ้ยมันมีรูอยู่
ไหน นี่ไงรู
เอาคุยกับมือได้ไหมอ่ะ
มีไม้ไหมล่ะ
แต่ว่าไม้มันไม่เอา
นู่นไงไปหาไม้อ่ะ
น้องไม่ชอบไม้อ่ะ ได้ไหมอ่ะ
นู่นไม้อยู่ตรงนู้นค่ะ แล้ววันนี้แล้วตรงเนี้ย เขาเรียกว่าหาดสำราญของจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดตรัง
จังหวัดตรัง อยู่ติดกับอำเภออะไรคะ
อำเภอปะเหลียน
ไม่อำเภอหาดสำราญ
อำเภอหาดสำราญ
ชวนให้คนอื่นชวนให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันที่นี่ไหมคะ
อำเภอเดียวกันเลย มาเที่ยวกันที่นี่ได้นะครับ
เพราะว่ามันไม่ไกลเลยนะคะ
ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศ
บรรอะไรนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเอาเท้าไปจุ่มน้ำไหม
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ต่อไปทางนี้นะ ไป
แล้วชวนติดตามของเราหน่อยเร็ว
ติดตามช่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่โบ๊ทน้องข้าวหอมด้วยนะครับ
สวัสดีครับขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนเดียว
ขอพูดกับมือได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ